ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil กลับมาอีกครั้งนะครับกับการสรุปภาพยนตร์ในวิดีโอนี้นะครับเราจะมาสรุปภาพยนตร์ระทึกขวัญเรื่องหนึ่งจากปี สองพันยี่สิบห้า เอาละครับไปเข้าสู่เนื้อเรื่องกันเลยดีกว่า ภาพยนตร์เริ่มต้นด้วยฉากที่มีคนจุดไม้ขีดไฟและขว้างไปที่บ้านในความมืดบ้านก็ติดไฟอย่างรวดเร็วนะครับและเสียงกรีดร้องของผู้คนในบ้านเนี่ยก็ดังกึกก้อง ในขณะที่มีเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งเฝ้าดูด้วยความหวาดกลัว ในฉากถัดไปเราได้เห็นทนายความด้านอสังหาริมทรัพย์ชื่อว่าแคทเธอรีนพบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าพอลลี่ พอลลี่เนี่ยอธิบายว่าเธอเคยทำงานเป็นพี่เลี้ยงเด็ก และหลังจากครอบครัวของเธอย้ายออกไปเธอก็เริ่มมีปัญหาทางด้านการเงินสถานการณ์แย่ลงเมื่อเจ้าของบ้านขึ้นค่าเช่าอย่างกระทันหัน และแคทเธอรีนจึงสัญญาว่าจะจัดการเรื่องนี้ทั้งหมดกับเจ้าของบ้านให้ จากนั้นพอลลี่ก็สังเกตเห็นว่าเธอตั้งท้องแก่ด้วยแล้วก็ถามว่าทำไมเธอถึงทำงานในสภาพนั้นแต่แคทเธอรีนแค่ยิ้มและบอกว่าเธอรับมือมันได้ หลังจากเสร็จสิ้นการประชุมแล้วนะครับแคทเธอรีนก็ไปที่รถของเธอและกำลังคุยกับเพื่อนร่วมงานจู่ๆเธอก็เจ็บท้องคลอดลูก ฉากก็ตัดกลับไปหลังจากนั้นนะครับเราเห็นแคทเธอรีนกับลูกสาวคนโตของเธอเอมม่าและลูกคนใหม่ของเธอดูเหมือนว่าเธอจะเครียดมากและเห็นได้ชัดนะฮะว่าเธอเนี่ยกำลังมีช่วงเวลาที่ยากลำบากในการจัดการกับชีวิตกับลูกทั้งสองคนของเธอ ต่อมาครอบครัวได้ไปที่ตลาดของเกษตรกรซึ่งแคทเธอรีนบังเอิญไปเจอกับพอลลี่อีกครั้งหนึ่งพวกเขาเริ่มคุยกันแต่เอมม่าเนี่ยมาขัดจังหวะแม่ของเธออยู่ตลอดเวลาและยืนกรานว่าเธอต้องการที่จะกลับบ้าน เมื่อสังเกตว่าผู้หญิงคนนั้นเครียดแค่ไหน พอลลี่จึงเสนอตัวช่วยดูแลเด็กให้บ้างหากแคทเธอรีนต้องการแบ่งเบาภาระ แคทเธอรีนก็จำได้นะครับว่าพอลลี่เนี่ยเคยเล่าให้ฟังว่าเธอมีประสบการณ์ในการดูแลเด็ก ต่อมาที่บ้านแคทเธอรีนก็ปรึกษาเรื่องนี้กับสามีของเธอนะครับที่ชื่อว่ามิเกลซึ่งเห็นด้วยนะครับว่าจ้างพี่เลี้ยงเด็กเป็นความคิดที่ดีแคทเธอรีนจึงตัดสินใจไปหาผู้หญิงที่ชื่อว่าโซซานนาซึ่งกลายเป็นคนที่พอลลี่แนะนำมา โซซานนาบอกว่าพอลลี่เนี่ยเป็นผู้หญิงที่วิเศษมากและเก่งกับเด็กมากๆด้วย วันต่อมานะครับพอลลี่ก็มาถึงที่บ้านเพื่อทำงาน หลังจากนั้นแคทเธอรีนก็ให้คำแนะนำให้กับเธอจากนั้นเธอก็ขอร้องไม่ให้ป้อนนมผงให้กับโจซี่เพราะมันมีน้ำตาลมากเกินไปพอลลี่ก็เริ่มทำงานทันทีและเริ่มผูกพันกับโจซี่ในขณะที่เราเห็นแคทเธอรีนขึ้นไปข้างบนและเธอก็กินยาแก้ซึมเศร้า ตัดกลับมาในตอนเย็นครับพอลลี่กำลังจะกลับแต่ครอบครัวยืนกรานให้เธออยู่ทานอาหารเย็นด้วยกันก่อน ต่อมาเมื่อแคทเธอรีนและเอมม่าทะเลาะกันพอลลี่แนะนำให้เว้นระยะห่างให้กับลูกสาวบ้างจากนั้นแม่ที่เครียดก็เริ่มระบายความขับข้องใจเกี่ยวกับการเลี้ยงดูลูก โดยเธอยอมรับนะครับว่ามันยากแค่ไหนสำหรับเธอที่จะรับมือกับเอมม่าหลายวันต่อมาแคทเธอรีนก็ขอให้มิเกลพาเอมม่าไปเล่นบาสเกตบอล เพราะเธอมีงานต้องทำแต่เขาบอกว่าเขามีประชุมสำคัญอยู่ด้วยเช่นกันและก็แนะนำให้เธอถามพอลลี่แทนฉากก็ตัดกลับไปในตอนบ่ายพอลลี่ก็ปรากฏตัวออกมาเที่ยวเล่นกับโจซี่และเอมม่าหลังเกมบาสเกตบอลนะครับ และเธอก็เซอร์ไพรส์เอมม่าด้วยคัพเค้กและกระตุ้นให้เธออย่าบอกใคร เด็กผู้หญิงก็ตกลงอย่างตื่นเต้น พอลลี่ก็ยังป้อนคัพเค้กให้กับโจซี่ด้วยนะครับซึ่งทำให้เอมม่ากังวลเล็กน้อย และพอลลี่ก็เล่าให้กับเด็กทั้งสองฟังนะครับว่าแม่ของเธอเคยทำคัพเค้กที่อร่อยที่สุดแต่แม่ต้องจากไปก่อนที่พอลลี่จะโต จากนั้นเธอก็ต้องไปอาศัยอยู่กับที่อื่นที่ที่เธอได้กินแค่ปลาทูน่าจากกระป๋องเหมือนอย่างกับแมวเลย พอลลี่ยังสอนท่าทางบางอย่างให้กับเอมม่าด้วยนะครับซึ่งเด็กหญิงตัวเล็กๆก็เลียนแบบอย่างกระตือรือร้นในตอนเย็นแคทเธอรีนกำลังยุ่งอยู่กับการทำอาหารในครัวน่าแปลกที่ในขณะที่เธอเสียสมาธิอยู่พอลลี่ก็แอบใส่ยาลงในอาหารโดยที่ไม่มีใครสังเกตเห็น ในค่ำคืนนั้นครอบครัวก็ได้รับประทานอาหารค่ำกับสจวตเพื่อนของแคทเธอรีนและเบธานีแฟนสาวของสจวต พอลลี่ยังอยู่ที่นั่นด้วยนะครับและก็บอกว่าเธอกำลังคิดจะย้ายออกจาก แอล เอ เพราะว่ามันเริ่มแพงเกินไปแล้วทำให้แคทเธอรีนกังวล เช้าวันต่อมาทางครอบครัวก็ทนทุกข์ทรมานจากอาหารเป็นพิษกระตุ้นให้พวกเขารีบไปโรงพยาบาลทันที อาการของโจซี่ยังแย่ลงไปอีกนะครับเด็กผู้หญิงน่าสงสารจึงเข้ารับการรักษาในห้องฉุกเฉินแคทเธอรีนโทษตัวเองสำหรับทุกสิ่งและอธิบายว่าเธอทำผิดพลาดอยู่เสมอ อย่างไรก็ตามพอลลี่รับรองกับเธอว่าไม่ว่าเธอจะพยายามมากแค่ไหน เธอก็ไม่สามารถป้องกันสิ่งเลวร้ายไม่ให้เกิดขึ้นได้เสมอไปหรอกนะ แคทเธอรีนที่รู้สึกสบายใจกล่าวว่าเธอไม่อยากจะให้พอลลี่เนี่ยจากไปเลยแต่พอลลี่อธิบายว่าเธอไม่มีทางเลือกอื่นวันต่อมาครอบครัวก็กลับมาจากโรงพยาบาลนะครับและแคทเธอรีนบอกกับสามีว่าเธอต้องการให้พอลลี่ย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกัน แต่มิเกลเป็นห่วงภรรยาของเขานะครับแล้วก็นึกถึงขึ้นมาได้ว่าหลังจากที่เอมม่าเกิดมาเนี่ยภรรยาของเขาก็ควบคุมตัวเองไม่ได้เลย ปรากฏว่าเธอรื้อบ้านทั้งหลังและอ้างอย่างบ้าคลั่งว่าชีวิตของพวกเขาตกอยู่ในอันตรายเขากลัวว่าเธอจะทำตัวแบบนั้นอีกครั้งหนึ่ง แต่แคทเธอรีนยืนยันกับเขาว่าเธอสบายดีในครั้งนี้ วันต่อมานะครับในที่สุดพอลลี่ก็ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านกับพวกเขาและแคทเธอรีนก็เสนอห้องพักเล็กๆให้กับเธอพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกที่จำเป็นทั้งหมดให้กับเธอด้วย หลังจากนั้นทุกคนก็ออกไปจากบ้านทิ้งพอลลี่และโจซี่ไว้ที่บ้านตามลำพัง จากนั้นพี่เลี้ยงก็เริ่มสำรวจบ้านหลังนี้ในระหว่างนั้นโจซี่ก็เริ่มร้องไห้อย่างควบคุมไม่ได้และพอลลี่ก็ไม่ยอมอุ้มเธอด้วย ตัดกลับมาในตอนเย็น แคทเธอรีนก็พบกับกล่องนมผงเด็กเปล่าในถังขยะทำให้เธอโกรธมาก เธอมาขัดจังหวะเอมม่าและพอลลี่ในขณะที่พวกเขากำลังเล่นกันอยู่ และก็ถามพี่เลี้ยงเกี่ยวกับนมผง พอลลี่อธิบายว่าเธอป้อนนมผงให้โจซี่เพราะว่าโจซี่ดื่มนมแม่ยาก แคทเธอรีนก็เตือนเธอถึงบทสนทนาเรื่องการหลีกเลี่ยงน้ำตาล แต่พอพอลลี่ขอโทษแล้วก็บอกว่าเธอจำไม่ได้ แต่ก่อนที่แคทเธอรีนกำลังจะโกรธและจะพูดอะไรได้อีก เอมม่าก็บอกเธอว่าอย่าขัดจังหวะเวลาเล่นของพวกเขา ในค่ำคืนนั้นแคทเธอรีนก็กลับมาบ้านหลังจากวิ่งจ็อกกิ้ง แต่กลับพบว่ามิเกลกำลังนั่งเล่นและหัวเราะกับพอลลี่และเด็กผู้หญิงคนใหม่ พอลลี่แนะนำให้เด็กผู้หญิงว่าเป็นเพื่อนของเธอที่ชื่อว่าเอมิเลีย และถึงแม้ว่าแคทเธอรีนจะรู้สึกไม่สบายใจกับพฤติกรรมของพวกเขา เธอก็ไม่ได้พูดอะไรมากนัก ในค่ำคืนนั้นแคทเธอรีนก็นอนไม่หลับ เธอเลยไปที่ห้องของพอลลี่ ถึงกับตกใจนะครับเมื่อเห็นพอลลี่เนี่ยมีสัมพันธ์รักอย่างเร่าร้อนกับเอมิเลีย แต่เมื่อสายตาของพวกเขาประสานกัน แคทเธอรีนก็รีบเดินหนีไป วันต่อมาแคทเธอรีนรู้สึกกังวลและกระสับกระส่ายมาก เธอจึงกินยาแก้ซึมเศร้าเพื่อทำให้ตัวเองสงบลง ต่อมานะครับในขณะที่เธอกำลังหั่นผัก เธอก็โทรหาหมอและอธิบายว่ายาทำให้เกิดปฏิกิริยาแปลกๆ และก็ทำให้เธอกระวนกระวายมากขึ้น หมอก็แนะนำให้เธอลดปริมาณยาลง แต่ในขณะที่เสียสมาธิ แคทเธอรีนก็เผลอทำมีดบาดมือ จากนั้นครอบครัวก็มารวมตัวกันรับทานอาหารกลางวัน ซึ่งระหว่างนั้นพอลลี่และเอมม่าสบสายตาต่อกันนะครับ หลังจากนั้นเด็กหญิงก็หันไปหาพ่อแม่ของเธอ เธอเปิดเผยนะครับว่าในทีวีเนี่ยมีผู้ชายและผู้หญิงแต่งงานและจูบกันด้วย แต่เมื่อเธอโตขึ้น เธออยากจะแต่งงานกับผู้หญิงแทน แคทเธอรีนตกใจและถามว่าพอลลี่สอนเรื่องนี้ให้กับเธอหรือเปล่า แต่พอลลี่อธิบายว่าเอมม่าก็แค่ถามเรื่องประเภทของคู่รักที่แตกต่างกันเท่านั้นเอง และเธอก็แค่อธิบายให้ฟัง มิเกลพยายามให้กำลังใจ แต่แคทเธอรีนไม่เชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริง ซึ่งทำให้เอมม่าโกรธมากๆ เธอตะโกนใส่แม่ว่าเธอเกลียดแม่แล้วก็เดินปึงปังเข้าไปในห้อง ต่อมาแคทเธอรีนก็บอกมิเกลว่าเอมม่าอายุแค่สิบขวบ และตอนนี้เธอก็ไม่เชื่อนะครับว่าเด็กสิบขวบจะมีความรู้สึกแบบนั้นได้ เธอจึงกังวลว่ามันจะเป็นอิทธิพลของพอลลี่หรือเปล่า เพราะพวกเขาใช้เวลาอยู่ด้วยกันตามลำพังหลายชั่วโมงเลย คุยกันเรื่องอะไรก็ไม่รู้ และมิเกลจึงปลอบเธอครับ โดยบอกว่าบางทีเธออาจจะเสียใจที่เอมม่าผูกพันกับพี่เลี้ยงมากกว่าตัวเองหรือเปล่า และเขาก็ขอร้องให้เธอปล่อยวางให้ลูกสาวเติบโตแทนที่จะควบคุม และคำพูดนี้ก็ทำให้แคทเธอรีนตระหนักว่าบางทีเธออาจจะตอบโต้มากเกินไป จากนั้นจู่ๆเธอก็เริ่มจูบมิเกลขึ้นมา และก็ทำให้เขามอบความสุขให้กับเธอในแบบเดียวกันที่เธอเห็นพอลลี่ทำกับเอมิเลีย ตัดกลับมาที่อื่นครับ เราได้เห็นว่าพอลลี่กำลังเปลี่ยนยาแก้ซึมเศร้าของแคทเธอรีนเป็นอย่างอื่น ซึ่งน่าจะเป็นสาเหตุของอาการแปลกๆของเธอ และเวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับ ฉากก็ตัดกลับไปที่ปีใหม่แล้ว ที่ซึ่งครอบครัวนี้ได้ดูพลุด้วยกันและสนุกสนานกันมาก ต่อมาที่บ้านแคทเธอรีนและพอลลี่อยู่ในครัว ทันใดนั้นเอมม่าก็กรีดร้องขึ้นมา และแคทเธอรีนก็พยายามว่าเอมม่าเนี่ยจุดดอกไม้ไฟในห้องของเธอหรือ เอมม่าที่หงุดหงิดมากก็ถามว่าใครให้แครกเกอร์เธอ และปรากฏว่าเป็นพอลลี่เองนะครับ พี่เลี้ยงเด็กกล่าวขอโทษโดยบอกว่าเธอไม่รู้ว่าเอมม่าเนี่ยจะจุดพวกมันในห้องของเธอ แต่แคทเธอรีนเชื่อว่าเธอจงใจทำ เมื่อทนไม่ไหวแล้วนะครับ เธอจึงเตะพอลลี่ออกจากบ้านอย่างโกรธเกรี้ยว แม้ว่าเอมม่าจะอ้อนวอนขอว่ามันไม่ใช่ความผิดของพอลลี่ แต่ในค่ำคืนนั้นแคทเธอรีนก็ปรึกษาเรื่องนี้กับสามีของเธอนะครับ ซึ่งสามีก็ปกป้องพอลลี่นะครับ แล้วก็บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพียงแค่ความผิดพลาด และเขาก็แสดงความกังวลต่อสภาพจิตใจของแคทเธอรีนว่ามันจะกลับมาไม่มั่นคงอีกครั้งหนึ่ง และบอกว่าเขาช่วยเธอไม่ได้ถ้าเธอไม่เต็มใจยอมรับความผิดพลาดของตัวเธอเอง หลังจากที่เธอครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง แคทเธอรีนก็ตระหนักว่าเขาพูดถูก แล้วก็ถามเขาว่ารู้ไหมว่าพอลลี่เนี่ยไปไหน ในทางกลับกันนะครับ เราได้เห็นว่าพอลลี่อยู่ที่โรงแรม เธอหงุดหงิดอย่างเห็นได้ชัดเจนและเอาหัวไปโขกกำแพง ในไม่ช้าแคทเธอรีนก็มาพบกับเธอและขอโทษที่ระเบิดอารมณ์ใส่เธอ โดยเธออธิบายให้กับพอลลี่ฟังว่าเธอเคยมีปัญหาในอดีต เวลาก็ไปจนถึงเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับ แคทเธอรีนก็เล่าทุกอย่างให้กับสจวตฟัง ซึ่งเขายืนยันกับเธอว่าเธอไม่ได้บ้า เขายังสงสัยพี่เลี้ยงคนใหม่อีกด้วย เขาจึงเสนอที่จะตรวจสอบประวัติของพี่เลี้ยงคนนี้ ต่อมาพอลลี่ก็กลับมาถึงห้องของเธอและตกใจเมื่อพบสจวตอยู่ที่นั่น เขาอ้างว่าเขาต้องการมาตรวจสอบการปรับปรุง แต่เธอพูดกับเขาอย่างหนักแน่นนะคะว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเธอ และมันก็ไม่เหมาะสม สจวตก็ขอโทษและจากไป เมื่อสจวตกลับมาถึงบ้าน ก็ปรากฏว่าสจวตเนี่ยได้ไปคุ้ยถังขยะของพอลลี่ เขาได้รวบรวมสิ่งของต่างๆ เช่น ผ้าอนามัยที่ใช้แล้ว และกระป๋องโซดา ดังนั้นเขาจึงใช้สิ่งเหล่านี้เพื่อทำการทดสอบ ดี เอ็น เอ ที่บ้าน ในขณะเดียวกันนั้น แคทเธอรีนก็กระวนกระวาย และก็โทรหาลอสเซนนาหลายต่อหลายครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่มีใครรับสาย จากนั้นเธอก็ค้นหาหมายเลขใน Google ซึ่งนำเธอไปยังที่อยู่ของศูนย์นันทนาการ แคทเธอรีนไม่รอช้าก็รีบไปที่นั่นทันที และในที่สุดก็ได้พบกับลอสเซนนาด้วยตนเอง หลังจากนั้นเธอก็อธิบายว่าเธอต้องการคุยเรื่องพอลลี่ ซึ่งมีเหตุการณ์อันตรายหลายครั้งกับลูกๆของเธอ แต่ลอสเซนนาเป็นห่วงพี่เลี้ยงนะครับ แล้วก็ถามแคทเธอรีนว่า และในการเปิดเผยที่น่าตกใจอีกอย่างหนึ่งก็คือลอสเซนนาเปิดเผยโดยไม่ได้ตั้งใจว่าเธอพบกับพอลลี่ในโปรแกรมฟื้นฟูสมรรถภาพได้อย่างไร ก็คือในตอนนั้นเนี่ยพอลลี่อาศัยอยู่ในรถและถูกแฟนหนุ่มทำร้ายนะครับแต่ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือพอลลี่ยังไม่เคยทำงานเป็นพี่เลี้ยงเด็กมาก่อน ดังนั้นแคทเธอรีนที่โกรธมากจึงไม่เชื่อเรื่องราวของพอลลี่เกี่ยวกับการถูกทำร้ายด้วยนะครับและเธอตำหนิหญิงชราว่าโกหกและก็ทำให้ลูกๆของเธออยู่ในอันตรายก่อนที่จะเดินจากไป ในขณะเดียวกันนะครับสจวตดูเหมือนว่าจะค้นพบบางสิ่งที่สำคัญเขาจึงฝากข้อความด่วนไปให้แคทเธอรีนโทรกลับ เขายังพิมพ์บทความในหนังสือพิมพ์เกี่ยวกับเหตุการณ์ไฟไหม้ที่ฆ่าชีวิตสมาชิกในครอบครัวไปสามคนแม้ว่าลูกสาวจะรอดชีวิตมาได้ตัดกลับมาที่อื่นครับ ตอนนี้แคทเธอรีนก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับและอธิบายให้สามีฟังว่าพอลลี่โกหกเธอและข้อมูลอ้างอิงที่เธอให้มาก็เป็นของปลอม อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่ามิเกลจะหงุดหงิดกับพฤติกรรมที่ผิดปกติของภรรยามากกว่า และก็รู้สึกรำคาญเธอที่ตัดสินใจตามผู้หญิงคนหนึ่งในเวลาที่ดึกขนาดนี้แทนที่จะให้นมลูกที่หิวของพวกเขา ในขณะเดียวกันพอลลี่ก็ไปหาสจวตนะครับและเขาก็อ้างว่าเขาโทรหาเธอเพื่อขอโทษสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นในบ่ายวันนั้น ทั้งสองก็นั่งลงเพื่อสนทนากันและสจวตก็เปิดเผยว่าเขารู้ว่าชื่อจริงของเธอเนี่ยชื่อริเบคก้า และเธอเติบโตในซันเบอร์นาร์ดิโนปรากฏว่าแคทเธอรีนก็เติบโตที่นั่นเหมือนกันและชื่อจริงของเธอก็คือเจนนิเฟอร์ในเหตุการณ์พลิกผันที่น่าตกใจเราได้รู้นะครับว่าเมื่อประมาณหลายปีก่อนเนี่ย พ่อแม่ของพอลลี่และน้องสาวของเธอเสียชีวิตที่บ้านของพวกเขาที่เกิดไฟไหม้ และคนที่ทำให้เกิดไฟไหม้เนี่ยก็ไม่ใช่ใครอื่นใดนะครับก็คือแคทเธอรีนคนนี้นี่เองสจวตก็บอกว่าต้องมีบางอย่างเกิดขึ้นกับแคทเธอรีนแน่ๆที่ทำให้เธอทำอะไรรุนแรงขนาดนั้นแต่พอลลี่ไม่เชื่อเธออธิบายว่าชีวิตของเธอพังพินาศเพราะแคทเธอรีนคนที่เพิ่งเปลี่ยนชื่อและย้ายออกไปหลังจากเหตุการณ์นั้น เธอถามว่าเขาได้บอกแคทเธอรีนหรือยังแต่สจวตบอกว่าเขายังไม่ได้บอกแคทเธอรีนและเขาต้องการที่จะคุยกับพอลลี่ก่อน ในขณะนี้พอลลี่ก็ขอเข้าไปห้องน้ำและสจวตชี้ทางให้กับเธอหลังจากนั้นไม่นานเขาก็พูดกับเธอจากข้างนอกและพยายามเกลี้ยกล่อมให้เธอยกโทษให้กับแคทเธอรีนแต่แล้วทันใดนั้นเอง จากนั้นเธอก็เริ่มรวบรวมหลักฐานทันที สจวตตื่นขึ้นมาและพยายามโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งแต่โชคไม่ดีนะครับที่พอลลี่เนี่ยสังเกตเห็นสิ่งนี้ก่อนและเริ่มทุบตีชายผู้น่าสงสารอย่างโหดเหี้ยมจนใบหน้าของเขาเละไปหมด หลังจากนั้นไม่นานแคทเธอรีนก็ได้รับโทรศัพท์จากเบธานีว่าสจวตถูกทำร้ายระหว่างการบุกรุก ดังนั้นหญิงที่ตื่นตระหนกจึงรีบไปที่โรงพยาบาล เมื่อเธอมาถึง เธอได้พบกับเบธานีที่เสียใจ และก็แจ้งตำรวจว่าสจวตกำลังสืบสวนพี่เลี้ยงที่น่าสงสัย เธอคิดว่าพี่เลี้ยงอาจจะต้องรับผิดชอบ แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็แค่ไม่สนใจเธอ และก็บอกว่าเขาไม่ใช่ตำรวจนักสืบที่รับผิดชอบคดีนี้ เช้าวันต่อมานะครับ เมื่อแคทเธอรีนกลับมาถึงบ้าน เธอพบว่าครอบครัวของเธอกำลังรับประทานอาหารเช้ากับพอลลี่ และเธอก็โกรธมามาก เธอจึงสั่งให้พี่เลี้ยงออกไปทันที และก็รีบไปที่ห้องเพื่อเก็บของ และทีนี้แคทเธอรีนก็เผลอทำร้ายเอมม่าจนเลือดกำเดาไหลด้วยนะครับ มิเกลและพอลลี่รีบเข้าไปช่วยเอมม่า ในขณะที่แคทเธอรีนรู้สึกผิดอย่างท่วมท้นและร้องไห้ออกมา ในฉากถัดไปแคทเธอรีนอยู่ที่โรงแรมและกำลังคุยกับทนายของเธอ ซึ่งบอกเธอว่าเธอสามารถขอคำสั่งห้ามเข้าใกล้ลูกๆของเธอได้ เวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับ เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์แล้วที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น และสจวตก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว แต่จนถึงตอนนี้เนี่ยพอลลี่ก็ยังคงดูแลเด็กอยู่ ส่วนทางด้านแคทเธอรีนที่เธอกำลังกินยาครับ ตอนนี้ในที่สุดเธอก็สังเกตเห็นว่าหมายเลข สามสิบสี่ ที่ถูกลบบนยาของเธอ เธอรีบค้นหาใน Google และเธอตกตะลึงเมื่อรู้ว่ามันคือยาเสพติดที่เรียกว่าเมทแอมเฟตามีน มันเป็นยาที่ใช้ในทั่วไปในการกระตุ้นทำให้สมาธิสั้น หลังจากนั้นแคทเธอรีนก็กลับมาถึงเพื่อชมเกมบาสเกตบอลของเอมม่า ซึ่งเธอได้ขอโทษและก็อธิบายว่าบางครั้งเธอก็ควบคุมลูกสาวของเธอมากเกินไป เพราะไม่มีใครดูแลเธอตอนที่เธอยังเป็นเด็ก เอมม่าก็ให้อภัยแม่ของเธอด้วยเช่นกัน และก็ให้ดูเอกสารที่พิมพ์เกี่ยวกับข่าวไฟไหม้ที่เธอขโมยมาจากห้องของพอลลี่ด้วย เมื่อเห็นสิ่งนี้นะครับ แคทเธอรีนถึงกับตกตะลึงและตระหนักว่าเกิดอะไรขึ้นและร้องไห้ออกมา แต่เอมม่าไม่เห็นว่ามีอะไรผิดปกติเลยนี่ และก็แนะนำว่าเนื่องจากพอลลี่เนี่ยเป็นเด็กกำพร้า นั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเธอถึงพยายามอย่างหนักที่จะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว หลังจากนั้นแคทเธอรีนก็กลับไปที่บ้านและพบกับพอลลี่ และก็เรียกเธอด้วยชื่อจริงว่ารีเบคก้า ทั้งสองคนไปที่ห้องครัวเพื่อพูดคุยกัน ในขณะเดียวกันมิเกลก็โทรหาแคทเธอรีนหลายครั้ง แต่เธอไม่รับสาย เขากังวลว่าเธอกลับบ้านไปเผชิญหน้ากับพี่เลี้ยงอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นเขาจึงคว้าลูกสาวของพวกเขาและเดินจากไปก่อน ในขณะเดียวกันนะครับ ที่บ้านเนี่ยแคทเธอรีนก็ขอโทษสำหรับทุกสิ่งในตอนนั้น เธอเปิดเผยนะครับว่าพ่อแม่ของพอลลี่เคยทำร้ายเธออย่างไร เธออธิบายว่าถึงแม้เธอจะบอกโรงเรียนและพ่อแม่แล้ว แต่ก็ไม่มีใครเชื่อเธอ แต่พอลลี่บอกว่าเรื่องของเธอเนี่ยเป็นเรื่องเหลวไหล จากนั้นก็ได้เห็นภาพย้อนอดีตของค่ำคืนอันน่าเศร้าเมื่อในอดีตนั้นนะครับ ที่แสดงให้เห็นว่าพอลลี่ในวัยเด็กที่หวาดกลัวกำลังจ้องมองบ้านที่ถูกไฟไหม้ของเธออยู่ เมื่อพอลลี่สังเกตเห็นแคทเธอรีนวิ่งหนีออกจากบ้านที่เกิดเหตุ ก็ทำให้พอลลี่เชื่อว่าแคทเธอรีนทำลายหลายชีวิตของเธอและขโมยความสุขในวัยเด็กของเธอไป แต่แคทเธอรีนบอกกับพอลลี่รู้ความจริงอันน่าสยดสยองเกี่ยวกับพ่อแม่ของเธอแล้วนะครับ เพราะเขาทำร้ายเธอด้วย แคทเธอรีนเปิดเผยนะครับว่าชายผู้ชั่วร้ายเนี่ยบอกเรื่องนี้ให้กับเธอ และเขาเคยพูดว่าเด็กผู้หญิงสองคนเนี่ยคล้ายกันมาก อาจจะเป็นพี่น้องกันได้ พอได้ยินแบบนี้นะครับ พอลลี่ร้องไห้ออกมา และจู่ๆเธอก็แทงแคทเธอรีนด้วยเศษแก้วที่แตก เธอบอกว่าเธอต้องการให้แคทเธอรีนเน่าอยู่ในนรก ในขณะที่เธอนอนกับสามีของแคทเธอรีน และเลี้ยงดูลูกสาวของแคทเธอรีน พอลลี่ยังตีแคทเธอรีนด้วยกระทะด้วยนะครับ แต่แคทเธอรีนเนี่ยไม่ยอมแพ้และตอบโต้ด้วยกำลังทั้งหมดของเธอ หลังจากการต่อสู้ที่ดุเดือด ในที่สุดเธอก็เหวี่ยงพี่เลี้ยงคนนี้กระแทกกับพื้นผิวกระจก จนสลบไปนะครับ จากนั้นแคทเธอรีนก็อุ้มโจซี่ออกจากเปลแล้วก็รีบออกจากบ้านทันที ในขณะที่พอลลี่เริ่มตื่นขึ้นมา ส่วนทางด้านแคทเธอรีนและโจซี่พยายามขับรถหนีไป ในขณะที่พอลลี่ปรากฏตัวขึ้น และเริ่มทุบกระจกหน้ารถด้วยค้อน มิเกลและเอมม่าก็มาถึงด้วยนะครับ แล้วสิ่งนี้ก็เกิดขึ้น แคทเธอรีนและโจซี่รอดชีวิตจากอุบัติเหตุ มิเกลจึงรีบเข้าไปช่วยเหลือและขอโทษภรรยาของเธอที่ไม่เชื่อ แคทเธอรีนรีบไปดูพอลลี่ที่กำลังจะตาย ซึ่งแขนของเธอฉีกขาดและเลือดไหลไม่หยุดเลยนะครับ ในที่สุดเธอก็เสียชีวิตจากอาการบาดเจ็บ ในขณะที่แคทเธอรีนรู้สึกผิดอย่างท่วมท้นและร้องไห้ออกมา พร้อมกับเอมม่าที่เสียใจมากๆด้วย ฉากก็ตัดกลับไปนะครับ ตอนนี้แคทเธอรีนก็นั่งอยู่คนเดียวและกำลังจ้องมองไปที่เปลวไฟที่ลิบหลี มิเกลบอกกับเธอว่าเอมม่ารู้ทุกอย่างแล้ว และให้ความมั่นใจกับเธอว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยดี ในขณะเดียวกัน เอมม่าเล่าเรื่องราวของรีเบคก้าให้กับโจซี่ฟัง ซึ่งเธอสูญเสียครอบครัวถูกบังคับให้ไปอยู่ในบ้านอุปถัมภ์และต้องกินทูน่าและปลากระป๋องเหมือนกับแมว เธอยังเลียนแบบท่าทางของพอลลี่ซึ่งเป็นเครื่องเตือนใจที่น่าขนลุกว่าถึงแม้พี่เลี้ยงคนนี้จะไม่อยู่แล้ว แต่อิทธิพลของเธอเนี่ยก็ยังอยู่บนโลกใบนี้ และยังคงอยู่กับครอบครัวนี้นะครับ และภาพยนตร์ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ